สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหก นะคะ หน้าที่ สิบห้า นะคะ เราจะพูดในเรื่องของการบวกกับการลบเศษส่วนนะคะ การบวกการลบเศษส่วนนะคะ มีเทคนิคง่ายๆก็คือเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ แล้วเราก็จะนำตัวเศษมาหาผลลัพธ์กันได้เลยนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งจะเป็นในเรื่องของการลบนะคะ เขาบอกว่าให้เราแสดงวิธีทำเราก็เริ่มต้นด้วยคำว่าวิธีทำเลยค่ะเศษสามส่วนสี่ อันนี้เป็นการทบทวนโจทย์มาอีกหนึ่งรอบก่อนนะคะ เพื่อให้เรา อ่า เหมือนอ่านโจทย์ในใจอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูบอกว่าเราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันใช่ไหมคะ คุณครูก็เลยจะเขียนแบบนี้ไว้รอเหมือนเป็นแพทเทิร์นไว้ก่อนนะคะ รอหาตัวเลขมาเติมว่าจะเติมด้วยเลขอะไรที่มันจะเจอตัวเลขที่เหมือนกันนะคะ อันนี้คุณครูจะสาธิตการทำตารางการคูณแบบง่ายๆนะคะ แต่ถ้าใครเข้าใจแล้วไม่ต้องทำก็ได้นะคะ บางคนเขาคิดในใจได้เลยนะคะ ตัวเลขที่เราจะเอานำมาใส่ตารางคูณก็คือเลขสี่กับเลขห้า เพราะอะไร เพราะว่าเราจะทำตัวเลขสองตัวนี้ให้เป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะคะ เริ่มต้นด้วยเลขสองค่ะ สี่ สองเป็นแปด ห้า สองเป็นสิบ ถ้ายังไม่เจอตัวที่เหมือนกันเราก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ สี่ สาม สิบสอง ห้า สาม สิบห้า ยังไม่เจอค่ะ เราก็เพิ่มต่อไปค่ะ สิบสี่ สิบหก ห้า สี่ ยี่สิบ ยังไม่เจอค่ะ อ่า สี่ ห้า ยี่สิบ นี่ไงคะ เจอแล้วค่ะ แสดงว่าข้อนี้เราต้องทำส่วนให้เป็นเลข ยี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอามาเติมในตัวที่เราเว้นไว้นะคะ สี่ ก็จะเติมด้วย ห้า ทั้งเศษและส่วน ส่วน ห้า ก็จะเติมด้วย สี่ ทั้งเศษและส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นเราเติมแล้วเรียบร้อยเราก็จะมาจัดการเลยค่ะ ห้า สาม สิบห้า ข้างล่างก็คือ ยี่สิบ ลบ สี่ สอง เป็น แปด ส่วนด้วย ยี่สิบ ค่ะ ต่อไปในเมื่อตัวส่วนเราเท่ากันแล้ว เราสามารถนำตัวเศษของเรามาหาผลลัพธ์ได้เลย ผลลัพธ์ในข้อนี้คือต้องเอามาลบกันนะคะ สิบห้า ลบแปด อุ้ยขอโทษค่ะ สิบห้า ลบแปด เหลือ เจ็ด ส่วน ยี่สิบ โอเคค่ะ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว ไม่ใช่เศษเกิน เพราะฉะนั้นตอบได้เลยค่ะ ตอบ เศษ เจ็ด ส่วน ยี่สิบ นะคะ เรียบร้อย อ่า แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยซะนะคะ ต่อไปมาดูต่อเลยค่ะ ข้อที่สองเลยนะคะ ข้อที่สองของเรา เราก็เริ่มต้นด้วยประโยคนี้เลยค่ะ วิธีทำนะคะ เศษห้าส่วนเก้า ลองลอกโจทย์ ลองทบทวนดู หรือคิดในใจรอว่า อืม ข้อนี้เราจะทำส่วนให้เป็นอะไรดีนะ เขียนไปด้วยเราก็ลองคิดไปด้วยก็ได้ นะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้ก็ค่อยๆทำไปเนาะ ต่อไป เก้ากับหก แต่ทำส่วนให้เป็นอะไรดี อันนี้คุณครูขออนุญาตแนะนำ วิธีส่วนตัวของคุณครูนะคะ ในการดูเนาะ คุณครูจะดูไปตัวเลขที่มากที่สุดที่เป็นตัวส่วน อันมีเก้ากับหกเลขที่มากที่สุดคือเลขเก้า เพราะฉะนั้นครูปาจะลองเริ่มต้นด้วยการคูณสอง เก้า สอง เป็นสิบแปด ครูปาก็ไปดูแม่หกว่าหกอะไรคูณอะไรได้สิบแปดมีไหม อ้าวมีนี่ เพราะงั้นข้อนี้เราทำส่วนให้เป็นอะไรได้เลยคะ สิบแปดได้เลย อ่า เราก็จะมาเติมเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็ต้องคูณด้วยสองทั้งเศษและส่วน หกก็ต้องคูณด้วยสามทั้งเศษและส่วน อ้าว ลุยต่อเลยค่ะ ห้า สอง เป็นสิบ เก้า สอง สิบแปด บวก สี่ สาม สิบสอง หก สาม สิบแปด เห็นไหมคะ เราจะได้ตัวส่วนที่เท่ากันออกมาแล้ว เราก็จะมานำตัวเศษไปบวกกันเลยค่ะ สิบ บวก สิบสอง ได้ ยี่สิบสอง พอบวกกันมาแล้วสังเกตสิคะมันเป็นเลขคู่ ถ้าเลขคู่จะต้องมีตัวเลขที่ตัดทอนได้อยู่หนึ่งตัวเลขก็คือเลขสอง หรือหารลงทั้งเศษและส่วนก็คือเลขสองนั่นเอง นะคะ สอง สิบเอ็ด เป็นยี่สิบสอง สอง เก้า สิบแปด อ่า เหลืออะไรบ้างเอามาเขียนดูค่ะ เศษสิบเอ็ด ส่วนด้วยเก้า นะคะ เศษสิบเอ็ด ส่วนด้วยเก้า มันเป็นเศษเกิน เราต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวน ขานะคะ เก้า หนึ่ง เป็นเก้า สิบ สิบเอ็ด เหลือเศษสอง นะคะ นี่คุณครู ทดในใจหรือหารในใจเลยนะคะ เมื่อกี้ เดี๋ยวพวกนักเรียนทำไปบ่อยๆ นักเรียนจะเกิดเทคนิคของตัวเอง หลักการของตัวเองนะคะ ในการทำเนาะ อ้าว ต่อไป ข้อที่สามค่ะ ข้อที่สาม มาลุยต่อเลยค่ะ พูดถึงเรื่องของการบวกนะคะ คุณครูก็จะทบทวนโจทย์ลงมาก่อนนะคะ บวกเศษสี่ส่วนสิบสอง อ่า คุณครูก็จะแอบไปคิดละค่ะ แปดกับสิบสอง ตัวเลขที่มากที่สุดคือเลขสิบสอง สิบสองคูณสองได้ยี่สิบสี่ อ่า แปด มีอะไรคูณกันได้ยี่สิบสี่ มีไหมนะ อ๋อ มี แปดคูณอะไรคะ คูณสาม นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ได้แล้วว่าข้อนี้เราทำส่วนให้เป็นอะไร ทำส่วนให้เป็นยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ แปด สาม ยี่สิบสี่ สิบสอง สอง เป็นยี่สิบสี่ อ่ะ ต่อไป เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ส่วนด้วยยี่สิบสี่ ลบ สี่ สอง เป็นแปด ส่วนด้วยยี่สิบสี่ อ๋อ ไม่ใช่ลบค่ะ บวก อย่าลืมนะคะ ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันเป็นลบลบบวกบวก นะคะ เอามาบวกกัน อุ๊ย ขอโทษอีกแล้วค่ะ เอามาบวกกันได้เลยค่ะ เป็นยี่สิบเก้า ส่วนยี่สิบสี่ ตัดทอนไม่ได้ แต่มันเป็นเศษเกินก็ อืม ทำไมมันชอบเป็นแบบนี้ ขอโทษนะคะ เท่ากับ อ่า ยี่สิบสี่ เศษหนึ่งส่วนยี่สิบ ส่วนห้า เห็นไหมคะ พอเหมือนมันรวนๆ ครูก็รวนไปด้วยเลย ต้องขออภัยเด็กๆด้วยนะคะ ส่วนตัวเลขตรงคำตอบนักเรียนจะเขียนอยู่ที่คุณครูเขาสั่งนักเรียนยังไงเลยเนาะ เขียนเป็นเลขอาราบิกก็ได้นะคะ เขียนเป็นเลขไทยก็ได้นะคะ คุณครูก็เขียนได้ทั้งสองแบบเนาะ ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ สิบหก ส่วนด้วยสิบห้า ลบเศษเก้าส่วนสิบ เท่ากับ อ่า ข้อนี้ลบนะ ช่วยกันจำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปเขียนบวกอีกแหละ ใส่เครื่องหมายผิดชีวิตก็จะเปลี่ยนนะคะ อ่า มาดูแม่ สิบห้ากับสิบ ตัวเลขที่มากคือเลขสิบห้า ถ้าคุณครูลองคิด สิบห้าคูณสอง จะได้ สามสิบ สิบคูณอะไรได้ สามสิบ เห็นไหมคะ ปิ้ง มีแน่นอนก็ สิบ สาม สามสิบ ไงคะ อ้าว มาเติมเลยค่ะ ห้า สอง สิบห้า สอง เป็น สามสิบ สิบคูณสาม เป็น สามสิบ สิบหกคูณสอง ได้ สามสิบสอง ข้างล่างเป็น สามสิบ ลบ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ส่วนด้วย สามสิบ สามสิบสอง ลบ ยี่สิบเจ็ด เหลือ ห้า นะคะ พอได้มาปุ๊บนักเรียนจะสังเกตว่า อุ๊ย มันลงท้ายด้วย ห้า กับ สามสิบ หรือ ห้า กับ ศูนย์ น่ะ มันคุ้นๆกับแม่ ห้า นะ มันน่าจะตัดทอนได้ ห้า หนึ่ง เป็น ห้า ห้า หก สามสิบ เห็นไหมคะ ตัดได้จริงๆด้วยนะคะ ออกมาจะเหลือเศษหนึ่งส่วนหก ตัดต่อไม่ได้แล้ว ตัดทอนไม่ได้แล้วนะคะ ไม่ใช่เศษเกินด้วย นักเรียนก็ตอบได้เลยค่ะ ตอบ เศษหนึ่ง เอาอีกแล้ว ขอโทษนะคะ เป็นอะไรของเขาเนี่ย เศษหนึ่งส่วนหก นะคะ อืม โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่หน้าต่อ